เอาละครับ สวัสดีครับผมกับพวกผมอีกครั้งนะครับ กับ NPC NITEP Channel คนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ จะมาสุ่ม Ruby หาสัตว์เลี้ยงให้กับตัวเด็กนะครับผม ก็มี Ruby อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย เนี่ยนะครับ จะเปิดได้สัก เอ่อ กี่รอบก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง raid อยู่นะครับ อ่า raid นี่นะครับ โอ้ ขอตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามาเปิดลุ้นเล่นๆนะครับสำหรับตัวเด็กนะฮะ โอเคครับสำหรับช่องช่องก็พอมีนะครับ <laughs> มีพอมีอยู่ที่ สี่สิบแปด นะ เพราะว่าตัวเด็กนี่ไม่มีอะไรเลยครับ ดูครับ อันนี้คือดีที่สุดในทีมของผมแล้ว <laughs> ไปลุ้นเลยครับ ว่าจะได้น้องยูหรือว่าน้องไปไหมนะครับผม อ่ามาหาพี่เถอะ ไปเลย โอ้ย ไปครับ สองดาว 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 สามดาว สามดาว สองดาว เฮ้ย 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 หมา น้องยู โอ้ แต่นี่มันไอดีเด็กนะ โอ้ my gosh อ้าว โอ้ยคนดีใจ โอ้โห ไอดีหลักนี้แม่งไม่มาเลยครับพี่ โอ้โห ครับไปต่อครับ สุดยอด เกินความคาดหมายมากๆฮะ โอ้ น้องยูของพี่ เอามาอีก เอามาอีก อยากได้ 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 เอามาอีก เอามาอีก เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมาหน่อยเหรอ นั่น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  เว้ย น้องกระต่าย โอ้ โอ้โห สองดาวครับ อ้าว มาทีเดียวแล้วไม่มาอีกเลยเหรอเนี่ย อ้าว กระต่ายแล้วนะครับ เอ้ สัตว์เลี้ยงเนียโบนะฮะ สามดาว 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 เฮ้ย น้องแกะ ไม่เหมือนไอดีเด็กนี่จะดวงดีมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห แต่น้องยูออกอ่ะ <laughs> สุดยอดอ่ะ ไอดีหลักนี่ไม่ออกนะครับ อืม กิฟฟิน สามดาว สองดาว สามดาว สองดาว โหแต่ว่าหมาสไปซ์ไม่ออกเลยนะครับเนี่ย สามดาวฮะ สามดาวจ้า สามดาวครับ โอ้สามดาวครับผม โอ้สัตว์เลี้ยงเต็มนะครับเดี๋ยวขอไปเคลียร์ช่องก่อนนะครับ เอาละครับโอ้โหตอนนี้เรามาสุ่มกันแล้วฮะ สุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะครับ อ๋อฟิวชั่นสัตว์เลี้ยงนะครับดูว่าน้องยูจะออกอีกไหมนะครับผม ไปเลย อ๋อ ได้กระต่ายอีกแล้ว มีพออีกไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ตึ๊ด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  เฮ้ยพอว่ะ งอ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับผม จิ้งจอกนี่ได้อีกนะเนี่ย ไปครับ คู่ที่สองนะครับ เฮ้ย หนูนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ เอาละครับก็โอ้เดี๋ยวนะจิ้งจอกเดี๋ยวอีโวจิ้งจอก จะดึง หืม มาดูว่าสี่ดาวนี่เราจะพอทำห้าดาวบ้างไหมนะฮะ เฮ้ยลุ้นห้าดาวกันครับ ไปเลย โอ้โห สัตว์เลี้ยงของผู้หยงนะฮะ พุงหย่อนของเรานะครับ ไปสุ่มกันต่อดีกว่าครับ อะไรเอ่ยโอ้ย quest ได้ quest ด้วยนะฮะ โอ้ my gosh ได้ไหม โอ้ยได้ตังค์ด้วยโอ้ตังค์เพียบครับไอดีเด็กร่ำรวยเหลือเกินนะครับ สุ่มกันต่อเลยครับผม ขอน้องยูอีกนะครับ น้องยูต้องมาหาพี่ โอ้โหจิ้งจอกเก้าหาง โอ้ยได้กล่องดีนะครับผม ไปเลย โอ้จิ้งจอกสี่ดาวนะครับสองดาว สองดาว สามดาว สามดาวนะจ๊ะ สองดาว สามดาว สี่ดาวตุ่นนะครับ สามดาว สองดาว สามดาว สองดาว สามดาว สองดาว สามดาว โอ้น้องยูไม่มาเลยเหรอ น้องยู สี่ดาวนะครับสัตว์เลี้ยงที่หน้านะครับผมสองดาว สองดาว <laughs> สองดาว สี่ดาวสัตว์เลี้ยงคารินนะครับผม สามดาว สามดาว โอ้ my gosh ไม่มาหน่อยอ๋อ โหจะสัตว์เลี้ยง เจ็ด เค ไม่ออกเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย หมาไป อ้า โอนไปดีหลักได้ไหมเนี่ย โอ้อะไรวะสัตว์เลี้ยงเลดออกสองตัวเลยอะ สุดยอด มาไป ก่อนน้องยูอีกตัวนะ โอ้โหหมดแล้วครับรูบี้โอ้รูบี้ผมหมดแล้วครับ โอ้โหสุดยอดอะไอดีเด็กแบบ แม่เจ้าโว้ย เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็นะฮะ โห อันนี้เป็นตัวเก่านะครับที่มีนะครับแต่ว่านี่ครับโห ทั้งน้องยูครับ แล้วก็หมาไปครับโอ้โหออกออกสองตัวเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเรามา ลองผสมกันอีกครั้งนะครับเผื่อจะได้นะฮะเดี๋ยวลอง level up มันก่อนนะครับผม ยอด สุดยอดว่ะโอ้โห อิจฉาไอดีเด็ก อยากโอนไปไอดีอันนั้นเลย อยากโอนไปไอดีหลักเลยอะ <laughs> สุดยอดอะ ทำไมของดีต้องมาอยู่ไอดีเด็กด้วยวะ <laughs> ไอดีเด็กที่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริง ยาวๆไปนะครับตอนนี้ขอทำการอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะแล้วเราค่อยไปสุ่มกันนะครับทีเดียวเลยไปลุ้นกันทีเดียวเลยนะครับผม ผักนี้อัพได้ไหมไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ โอเคน่าจะเท่านี้แหละครับ ไปดูเลยครับ สุ่มๆไปก่อนแล้วกันเนาะ อึ๊บเอ้าหมานี้อัพได้ เอาแมวประกบ ออกก่อนนะครับ เลย โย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 ่ อ่าครับ น้องยู <coughs> กิฟฟอน ได้กิฟฟอนครับ ขนลุกเลยฮะ นะครับขออัพน้องหมากันนะครับ น้องหมาสี่ดาวได้ โอ้ อะไรอีกบ้าง กบครับ โอ้ กบกับสี่ดาวได้นะครับผม ไปครับ น่าจะได้ลุ้นห้าดาวกันอีกรอบนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ เฮ้ย ต้องได้แล้วนะครับ สามดาวได้อีกไหม
어이,
อืม
먼저 지식나?
โอ้ยน้อง เอ้ย น้องแมวอัพได้ น้องแมวอัพได้ครับ แม่ ไปเลยนะครับ สี่ดาวน่าจะได้นะ ลองดูนะครับ ตึงตึง ตึง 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 ไอ้ยะ ไอ้ยะ ตึง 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 แล้วกันนะครับผม เอาครับมาลุ้นห้าดาวกันนะครับผม ขอน้องยูนะ น้องยูแล้วกันนะครับผม ไปเลย เป็นอะไรกับผู้หยงนักหนาวะเนี่ย เอา มึงมากูก็อัพ เอา โหตังตั้งสี่แสน อืม โอ้ my gosh สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าได้ตัวตามเรทนะฮะ โอ้โห น้องยู อยากโอนไปดีหลักมากเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย แล้วก็หมาไปครับ
추위쯤이야 가뿐하지.
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็
손을 다
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเสี่ยงดวงเล่นๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดตรงลูกกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมมีคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนนะครับเนาะ ก็ ไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ